เอาละครับคลิปนี้ครับ เดี๋ยวตี๋เล็กจะพามาดู การแต่งคันนะครับ แนว slope แต่งขอบ ภารกิจขุดลอกหนองน้ำบ้านยะวึก ตำบลยะวึกอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับโดยทีมงานแบงค์ซับทรายทองนี่คือ SANY เอส วาย สองหนึ่งห้า ซี ครับ ผู้ควบคุมก็คือพี่หนึ่งสุดหล่อ รับหน้าที่ในการ แต่งขอบแล้วครับ ขึ้นคันครับ ดินส่วนหนึ่งขึ้นคัน ที่เหลือก็วิ่งออกไปเทที่ลานอีสานเขียว เดี๋ยวคลิปนี้มาดูครับ มาดูการ ตักดินขึ้นคันการแต่งขอบทำยังไงให้สวยงาม ถึงแม้ว่า บุ้งกีนะครับจะหลวม เพราะว่ารถนั้นอยู่ประจำบ่อทรายตลอดเวลาครับ แต่วันนี้โยกมา ขุดลอกหนอง นะครับ รถบ่อทรายนี่บุ้งกีระบบบุ้งกีช่วงล่างก็จะ อ่าเป็นธรรมดาแล้วครับ ทรายก็เหมือนกับกระดาษทรายดีๆนี่เอง บุ้งกีลุ่มหลวมแต่ว่าฝีมือ ไม่ธรรมดาแล้วครับ มาดูการรีด เรียบๆสวยๆนะครับ บรรจงรีดแล้วครับ สวยๆ รีดจากข้างล่างขึ้นข้างบนครับ สวยงามครับ สวยงาม เนียนเลยครับ สุดยอดฝีมือ ดินนะจะเป็นดินทรายครับ ดินทรายมีน้ำซึมออก เนี่ยมีรอยน้ำไหลออกครับ รีดเบิร์ม รีดหลังคัน รีดแนว slope ขยับถอยออกไปครับ ตั้งลำหันเข้ามาใหม่ ลุยขยับไปเรื่อยแล้วครับ ทำฐานยืนใหม่ครับ แล้วก็ลุยต่อ พักไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ เจอกันใหม่ สวัสดีครับ